แนวทางหวยงวดประจำวันที่ 1 กรกฏาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากช่อง สามสิบสี่ อมรินทร์ทีวี วันนี้จะพาไปที่บ้านนารุ้ง จังหวัดสุรินทร์ ไปดูผีไหโบราณ เมื่องวดที่แล้วคุณป้าละเอียดได้เข้าไปกราบไหว้ไหโบราณ มีพ่อปู่นาคราชเข้าสิง ให้เลข สี่หกสาม มา ชาวบ้านก็พากันซื้อสลับไปสลับมา จนมาถูก หกสี่ ข้างล่างตรงๆ ทำให้ถูกกันทั้งหมู่บ้านทั้งอำเภอ ทั้งตำบล วันนี้ งวดนี้ก็ได้มาแล้วสามตัวตรงๆ มาดูกันว่าได้เลขอะไรกันมั่งจากผีไหโบราณที่จังหวัดสุรินทร์
นาคราชเข้าสิง แล้วเขาก็พูดออกมาเป็นเลข สี่หกสามเฮ้ยฉันจำได้อะข่าวนี้ สี่หกสาม
งวดนี้ 1 กรกฏาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผีไหโบราณ ให้มาแล้วสามตัวตรงๆ หกแปดห้า จับคู่สลับกันไปมาได้ หกแปด หกห้า แปดหก แปดห้า ห้าหก ห้าแปด ได้หกหางสลับกันไปมา ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอให้เฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนทุกท่าน ถูกหวยร่ำรวยด้วยกัน ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป ขอขอบคุณครับ